ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้า คุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ก็มาพูดเรื่องชวนชมที่ออกดอกกันนะครับผมหลังจากออกดอกก็จะมี หนอนแมลงวันมาเจาะด้วยเดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับผมก็มีเพชรบรรณาอยู่เหมือนเดิมนะผมคู่เดิมๆนะ อันนี้คู่ละ 460 บาทรวมค่าส่งนะครับผมนะ ประมาณนี้แหละไม้สวยทั้งสองคู่นะเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยเป็นไม้คัดเกรดมาแล้ว อันนี้มียักษ์ซาอุนะครับผมอยู่คู่หนึ่งแห้งหมดแล้วไม่ได้รดน้ำเอานะ หากไม่มีท่านไหนรับก็จะเอาไปรดน้ำสงสารเขาก็ไป350แล้วกันนะสำหรับยักษ์ซาอุคู่นี้ อันนี้มาดูไม้สีบ้างครับผมก็มี ม่วงไต้หวันอยู่ต้นหนึ่งนะครับผมถามม่วงไต้หวันเข้ามาก็เผื่อจะชอบแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นโอนตินนะ ตัวนี้เนี่ยจำชื่อไม่ได้หรอก ตัวนี้ผมจะเสียบ สองสีเอาไว้นะอันนี้จะเป็น บัวชมพูนะอันนี้เสียบตรงนี้นะบัวชมพูมาเสียบเพิ่มตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นกิ่งตอเดิมที่เสียบเอาไว้ อันนี้ไปทำแฟนซีได้นะถ้าจะไปทำแฟนซีก็เอามาเสียบเป็นไหมนี่ผมเปลี่ยนกิ่งตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ไปเปลี่ยนกิ่งได้ ก็1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นแล้วก็มีขาวตัวนี้ตัวที่5แล้วก็มีโกลเด้นชิคาด้าต้นหนึ่งนะโกลเด้นชิคาด้าแล้วก็มี ชั้นเดียวต้นหนึ่งชั้นเดียวของยูเคอีสานนี่ต้นหนึ่ง ก็รวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่7ต้น500 บาทนะครับผม500 บาทส่งฟรีไม่มีค่าส่ง เดี๋ยวมาพูดเรื่องชมที่กำลังออกดอกกันชมที่ออกดอกส่วนมากจะมีดอกที่หงิกๆงอๆถูกต้องไหมครับผมนั่นคือสาเหตุเกิดจากหนอนแมลงวันที่มาวางไข่นะแมลงวันจะวางไข่ใส่แล้วก็ ทำให้แล้วก็หนอนข้างในก็จะเกิดเป็นหนอนข้างในแล้วเจาะดอกชมเราให้เสียหาย เราพยายามเอาทิ้งนะครับผมเอาดอกที่เราดูว่าโอเคใช่แน่นอนว่าจะเป็นหนอนแมลงวันลงแล้ว ดอกจะเสียรูปเสียร่างเด็ดทิ้งนะอย่าไว้ถ้าเราไม่เด็ดทิ้งแล้วก็เขาจะออกจากต้นนี้เวลากลางคืนแล้วก็จะมาเข้าอีกดอกไม่ใช่ออกจากต้นสิออกจากดอกนี้ในเวลากลางคืนนะเอาทิ้งก่อน แล้วเขาก็จะลุกลามไม้เรื่อยเข้าไปในทุกๆดอกทำให้เสียหายได้ตัวนี้ก็เช่นกันจะออกดอกเต็มต้นนั่นแหละนะแต่ว่าก็ ต้องดึงทิ้งเพราะหนอนลงนะครับผมหากหนอนไม่ลงชมเราก็จะมีชมเราก็ให้ดูดอกชมที่อย่างนี้ จริงๆก็ลงทุกต้นนั่นแหละผมเด็ดทิ้งทุกต้นนะก็เลยเหลือต้นละไม่กี่ดอกเองก็เอาไว้ให้ดูว่า เอาไว้ถ่ายดูเป็นตัวอย่างตัวนี้ก็แห้งจน ดินแห้งเกินไปนะแล้วทำให้ไม้ไม่สวย ไม้ผมจะขาดน้ำนะอันนี้เรื่องจริงไม่สวยหรอกไม้ผมจะ แล้งบ้านผมจะแล้งแล้วก็ไม่มีน้ำผมไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับผมใช้น้ำประปาหมู่บ้าน ก็ลดได้บางส่วนก็นานๆทีก็จะได้กินน้ำต้นหนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งก็ต้นหนึ่งก็จะได้มากินน้ำหมุนเวียนกันอย่างนั้น ท้องฟ้ามืดครึ้มน่าจะฝนตกถ้าฝนตกก็จะคงจะเป็นโชคดีครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมก็มาเท่านี้แหละก็มีชุดนี้นะครับผมก็ที่ให้ดูนะครับผมก็7ต้นนี้500 บาทเจ้าเนี่ยแผลเริ่มหายแล้วให้กินยาเมื่อกี้เจ้าบ่าว ก็ขอบคุณครับผมที่ทักทายเข้ามาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ